แดด
เป็นแต่เฮ็ดอยู่ดอกครับพี่น้อง
ครับ <laughs>
<laughs>
นี้ ร้านประสานอลูมิเนียมนะครับ มาติดตั้ง ชุดสูบน้ำโซลาร์เซลล์1แผงท่อออก1นิ้วนะครับ submerse brushless นะครับ แบบไม่มีตู้ control 2สาย ครับ งานเราเป็น แผง mono นะครับ340 วัตต์ แล้วก็ เบรกเกอร์ DC ให้มาเป็นตู้กันน้ำ แล้วก็งานร้อยท่อ อย่างดี นะครับ เอาไป นี่เพื่อนทำเกษตร เฮ็ดเกษตร สูบมานี่ อันนี้ สูบทิมไส้ยานะครับ พาไปเบิ่งปลายน้ำ นี่ครับ ปลายน้ำ1นิ้ว มา ออกเป็นท่อ2 นิ้วครึ่งครับ ก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งถอดเบิ่งปลายน้ำ1นิ้ว นี่เพิ่นเลี้ยงแบ่นะครับ เกษตร เดี๋ยวสอบถามคุณพ่อนะครับเพิ่นใช้งานครับคุณพ่อชื่อหยังครับ
คือสุดใจ
ครับ พ่อสุดใจนะครับ
พอสุดใจ
ที่นี่บ้านนะครับนี่พ่อ
บ้านโนนลังครับ
บ้านโนนลัง
ครับ
ตำบลโนนป่าซาง
ป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลย
ครับเบอร์โทรติดต่อครับพ่อ
098
098
172
172
3723ครับ
3723นะครับ
ครับ
เป็นไงครับการใช้งาน <laughs>
เรารู้สึกว่าดีครับโอเคครับ
ครับผม
น้ำเต็มท่อดีน้ำแห้งดีครับ
ครับ ทำงานใส่ฟรีใส่ได้เบิดมือ <laughs> มันจะมีแดด
เป็นแต่เฮ็ดอยู่ดอกครับพี่น้อง
ครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบการรีวิวไว้ส่ำนี้นะครับ
ครับมีหยังก็มาถามเบิ่ง
ครับ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ